ไปดูมาแล้วนะครับผมกับมานะแมนนะครับผมภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่รับบทโดยนายณภัทรนะฮะคือเขาเป็นคนที่ขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลกใช่ไหมแต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยสู้กลับเสมอ <laughs> แล้วน้องนายเนี่ยก็เพิ่งผ่านพ้นมรสุมชีวิตใหญ่ๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเอาใจช่วยมากๆเลยนะฮะกับหนังเรื่องนี้นะก็ตัว character ของเขานะครับคือเป็นชายธรรมดาที่ต้องใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปแบบพวกเราเนี่ยที่จะต้องอุตสาหะนะฮะจะต้องทำงานต่างๆ เพื่อให้ได้เงินมา เพราะว่าภาระมันเยอะนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยนะฮะยุคนี้เนี่ยพวกเราเองเนี่ยยุคสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้สร้างตัวเพราะว่าคนอื่นมันมีหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบครอบครัวต้องไปช่วยแบกต่างๆ ตัวเองเนี่ยไม่ต้องถามเลยว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันยังมีคนข้างหลังอีกมากมายนะฮะแล้วน้องนายเนี่ยก็เป็น the แบกนะครับผมเอออันนี้หมายถึงเฉพาะในหนังแล้วกันนะครับคือตัวละครของน้องนายเนี่ยหรือว่านายมานะเนี่ยนะครับผมคือเขาเป็น the แบกของครอบครัวนะฮะแล้วเขาก็ต้องแบบว่าสู้ชีวิตเพื่อที่จะต้องพยุงชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะฮะให้แบบว่าผ่านพ้นวิกฤตชีวิตไปให้ได้นะฮะยุคสมัยเนี้ยทุกคนเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยนะครับคือเรียกได้ว่าแบบทำงานแบบว่าโอ้โหทุ่มเทหลักล้าน แต่เงินอ่ะมันได้หลักร้อยอ่ะทุกคนเออมันแบบมันไม่พอใช้นะอะไรอย่างงี้นะฮะทำให้ในเรื่องเนี่ยน้องนายก็เลยต้องรับ job เยอะไปหมดเลยนะฮะจนกระทั่งมาเจอ job ที่จะต้องเป็นสตันท์แมนในกองถ่ายภาพยนตร์ และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับผมอ่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่สร้างโดยนะฮะระลึกนะฮะซึ่งก็เป็นสตูดิโอที่มีทั้งพี่ยอดเลิศชัยนะที่ถนัดแนว comedy มากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีพี่ต้อมปิยพันธ์ชูเพชรนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับที่ถนัดฝั่งแอคชั่นพวกจอมขมังเวทพวกหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะแบบไม่ได้ทำหนังตลกเท่าไหร่แต่พอมาเจอกับพี่ยอดอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนผสมที่จะเห็นทั้งรสชาติของความเป็นหนังแอคชั่นผสมกับความหนังตลกอะไรเงี้ยนะครับที่เรียกได้ว่าเฮ้ยสำหรับผมนะผมซื้อ ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบฟรีแลนซ์อยู่อ่ะเออนะฮะแต่ฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะอาจจะเข้าถึงยากนิดนึงสไตล์พี่เต๋อนวพลเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่า cinematic เยอะๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยมันจะเป็นหนังที่ดูง่ายมันจะมีความเป็นซิทคอมมีความเป็นแก๊กมากขึ้น แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่ก็ดูเป็นหนังที่สนุกเหมือนกัน หนังมันก็มีรสชาติของความเป็นกลิ่นหนังเอเชียนะฮะหนังแบบหนังไทยที่มันมีความแบบดูแล้วเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนังที่ขายมุกอย่างเดียวอ่ะแต่ว่ามันมี story บางอย่างที่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ touch ใจเหมือนกันนะมันพูดถึงคนที่สู้ชีวิตแล้วก็โดนชีวิตสู้กลับซึ่งในยุคนี้มีเยอะมากนะฮะแล้วมันก็พูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเราทำอะไรตั้งใจอ่ะก็อย่าลดละเลิกความพยายามของเราเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจไว้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ช้าหรือเร็วเนี่ยเดี๋ยวผลมันก็จะออกดอกออกผลเองนะครับเมื่อมันถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยน้องนายนะฮะก็จะมีตัวละครที่บอกว่าเป็นตัวสกัดดาวรุ่งนะฮะเออคือมันไม่ใช่แค่โชคชะตาที่จะสกัดดาวรุ่งเขานะไม่ใช่แค่หนี้สินในบ้านในครอบครัวที่จะสกัดดาวรุ่งเขาแต่มันมีคนคนหนึ่งนะฮะที่นายมานะแมนนะฮะทำไม่ดีเอาไว้ในตอนเด็กนะครับผมอ่าไม่ดียังไงก็ต้องไปดูในภาพยนตร์นะครับผมแต่ถึงแม้ว่าเขาลืมแล้วเนี่ยแต่คนคนนี้ไม่ลืมฮะ คนคนนี้ชื่อว่าไอ้เผือกนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่รับบทโดยพี่โอ๊ตปราโมทย์ซึ่งเป็นคนที่แย่งซีนมากๆเลยทุกคนแล้วก็โอ้โหออกมาแต่ละฉากเนี่ยคือฮาก็ฮานะครับแล้วก็ตลกร้ายแล้วก็มีความแบบโอ้มันก็น่าสงสารเหมือนกันนะว่า
จริง ๆ แล้วถ้าเล่าหนังไปเนี่ยเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
สิ่งที่เขาเคยเจอมาอะไรเงี้ยแล้วเขาเข้าใจได้ว่าเฮ้ยเขาต้องเจอกับอะไรถึงมาเป็นกลายเป็นคนอย่างนี้นะฮะทำไมถึงต้องไปสกัดดาวรุ่งนายมานะขนาดนี้นะฮะเขาอุตส่าห์มานะขนาดนั้นน่ะ
แล้วมันไปเกิดคอนฟ lict บางอย่างตัวละครที่เราโตมา เรา เราจะคอย แก้เขาอะไร
ยังมีหน้ามีตาแบบว่าโอ้โห
ไอตัว
ยังทำร้ายจิตใจเขาได้ขนาดนั้นก็เข้าใจได้นะครับไม่ใช่ทุกอย่างทุกเรื่องนะฮะที่คนเราจะ move on กันได้นะจ๊ะเออฉะนั้นมันจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องนี้
เรา สู้เขาเนี่ยแต่เขา ครอบครัวของเขา
เพื่อให้เกิดบทเรียนกับทั้งตัวละครของ
สู้ไปสู้มามันเกิดแรงบิ้วบิ้วบิ้วไปบิ้วมาเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นายมานะนะครับแล้วก็ตัวละครของเผือกนะฮะรวมถึงแก๊งเพื่อนของพวกเขานะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะนำโดยพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับผมโอ้โหเป็นเหมือนอาเฮียนะฮะเป็นพี่ชายพี่ใหญ่นะครับผมของตัวนายมานะนะครับเป็นเหมือนโค้ชเลยก็ว่าได้นะครับผมคือตัวละครนี้น่ารักมากแล้วเป็น เอ็ม วี พี มากนะครับผมชอบมากเลย แล้วก็จะมีตัวละครของอาไทย มีตัวละครของกัสแล้วก็มีตัวละครของคุณจ๊ะนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าคุณจ๊ะนางเอกของเรื่องออกมาทีเนี่ยโอ้โหแย่งซีนมากๆเลยนะครับก็โอ้โหสนุกมากครับสนุกมากเป็นหนังที่เรารู้สึกว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหฮากากแบบโอ้โหสุดๆขนาดนั้นแต่ว่าเราว่ามันเป็นหนังที่ดูแล้วสนุกแบบดูได้เรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขดูแล้วมันก็ใจพองโตใจฟูอ่ะนะฮะดูแล้วรู้สึกว่าเออใครที่มันเหนื่อยกับชีวิตมาเจอความบั่นทอนในชีวิตมากมายเจอภาระหนี้สินอะไรต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเยอะแยะไปหมดอ่ะ โอ้ดูเรื่องนี้หนังมันจะคุยกับเรามากเลยผมเองเนี่ยเป็นคนที่รับจ็อบเยอะมากทำนู่นทำนี่ไปหมดนะฮะเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมเป็นอาจารย์มหาลัยนะเป็นผู้กำกับด้วยนะฮะเป็นนักเขียนอีกนะฮะเป็นอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะคือเรารู้สึกว่ามันแบบ เออ เข้าใจเหมือนกันเพราะว่านายมานะมันก็เป็นคนอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันต้องสู้ชีวิตอะเพราะว่ามันมีภาระเยอะที่รอเราอยู่นะครับเออเพื่อว่าวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่ารอดพ้นออกจากจุดที่เราต้องสู้ชีวิตเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็ในเรื่องมันก็จะมีการ mention การพูดถึงสวัสดิการกองถ่ายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนมันสู้แทบตายนะฮะแต่มันก็ยังกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงได้แค่นั้นได้ได้ผลประโยชน์แค่นั้นทั้งที่เขาทุ่มเทหลักล้านทำไมการเงินยังหลักร้อยอยู่อะไรเงี้ยนะฮะประเทศนี้มันแทบจะเป็นอย่างนั้นเกือบหมดทำไมคนรวยมันมีอยู่แค่กระจึงหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นคนจนที่เหลือเป็นคนที่จะต้องหาเช้ากินค่ำแล้วก็ต้องช่วยกันตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันพูดถึงนายมานะแมนซึ่งเป็น the แบกของเรื่องใช่ไหมแต่ว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะแบบว่าเฮ้ยส่งว่านายมานะคือ the แบกอะแต่มันพูดถึงว่าเฮ้ยแม้กระทั่ง the แบกเองอะมันยังต้องมีคนอยู่ข้างหลังที่เป็น the แบกของ the แบกอีกทีนะทุกคน <laughs> เพราะมันไม่รวยไงเออนะฮะคือถ้าเจอว่า job ที่ไหนที่มันรวยเนี่ยมันก็อาจจะรวยไปแล้วแบบเจอทางลงทางลัดเต็มไปหมดมี connection มากมายแต่คนที่หาเช้ากินค่ำคนที่สู้ชีวิตแบบธรรมดาเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องแบบว่าต้องแบกกันละกันนะทุกคนคือตัวละครของนายมานะเนี่ยคือถ้าไม่มีตัวละครของพี่นุ้ยเชิญยิ้มมาแบกหรือว่าตัวละครของอาไทยมาแบกหรือหลายๆคนที่แบบมันช่วยกันผลักดันสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออเขาอาจจะไม่ถึงฝั่งฝันก็ได้นะฮะและการเรียนรู้ของเขาเองเนี่ยที่จะต้องมาเจอตัวศัตรูคู่อาฆาตของเขาในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออฉากจบในเรื่องนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันดูแบบมันเรียบง่ายแต่มันมีความหมายมากๆบางทีเนี่ยคนเรามันไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเยอะมากขนาดนั้นนะไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบโอ้โห แบบต้องการล้างแค้นแบบฆ่าให้ตายกันเลยขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีแค่แบบพอยเล็กๆอ่ะแต่มันเป็นพอยเล็กๆที่คนเรามักมองข้ามไปนะฮะเออชีวิตเราเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละนะฮะบางครั้งการที่เราสู้หรือว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะไปทำให้ชีวิตคนอื่นมีปัญหาก็ได้นะนะครับฉะนั้นการที่เราสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับเนี่ยต้องมานั่งดูว่าสุดท้ายเนี่ย factor ของเราคือเราไปสู้กับชีวิตคนอื่นหรือเปล่า <laughs> แล้วมันก็พูดถึงว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็น the แบกแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันไม่สำคัญมากเท่าสุดท้ายใครจะแบกเราในวันที่เราไม่เหลืออะไร ในวันที่เราเจ็บ หรือว่าเจออะไรมากมายที่มันเข้ามาทั้งเจ็บกายเจ็บใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายเนี่ย the แบกคนเนี้ยใครจะเป็นคนแบกเรานะฮะหนังก็มีความน่ารักครับผม ฉะนั้นเนี่ยช่วงวันหยุดครอบครัวนะฮะหนังก็จะมี feel ความเป็นครอบครัวอยู่ด้วยนะฮะในเรื่องแล้วก็จะมี feel ของความเป็นมิตรภาพเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่นะฉะนั้นก็ไปดูกันได้ครับทุกคนหนังเรื่องนี้เป็นหนัง feel good นะเป็นหนังที่รู้สึกว่าเออมีทั้ง feel ความเป็นขาย comedy มันฟี feel ความเป็น action อะไรเงี้ยแล้วมุกต่างๆของมันเนี่ยเอาจริงผมก็ฮานะคือผมรู้สึกว่าเออเออขำลั่นลงไปหลายฉากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เป็นหนังที่ดูง่ายครับดูสบายฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปพกอะไรไปคิดเยอะแยะนะฮะไม่ต้องไปคิดสาระมากมาย แต่สำหรับผมมันไม่ใช่เป็นการฮาแบบไม่มีเส้นเรื่องอะแต่มันเป็นการฮาที่มันรู้สึกว่ามันสอดแทรกอะไรบางอย่างอยู่สำหรับคนที่งานเยอะภาระเยอะอย่างเงี้ยนะฮะเออ มันคุยกับเราจริงหนังเรื่องนี้คุยกับผมนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเออขนลุกแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยนายณภัทรมันหล่อมากเลยบิ๊กณภัทรก็น่าจะหล่อเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออนะไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย คนหล่อก็หล่ออยู่ดีเออ